ชาวราศีเมถุนก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม หรือท่านที่มีลัคนาเกิดราศีเมถุนค่ะ ดูตามคำทำนายของไพ่พยากรณ์นะคะ สี่ไม้เท้าค่ะ ถึงแม้ว่าคุณจะดูเหน็ดเหนื่อย แต่ว่าเรื่องของการงานที่คุณทำมีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จหรือผลักดันผลงานนั้นให้ได้รับการยอมรับจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาผู้ใหญ่อาจจะดูเคืองๆ ยังไม่โอเคกับผลงานของคุณ พอเมษายนเนี่ยอะไรๆก็จะดีขึ้น และจะมีข่าวดีเรื่องของการงานมาด้วยนะคะ ใครที่หางานมานานก็จะมีโอกาสได้ข่าวดีด้วยเช่นกันค่ะ ดูเรื่องของคนที่ทำงานในองค์กรค่ะ ไพ่ใบนี้เขาบอกว่าช่วงนี้ต้องระวังอย่างมากเลย เรื่องของการหักหลัง การใส่ร้ายป้ายสี บางทีคุณก็รู้สึกเหนื่อยแล้วเบื่อกับการงานที่คุณได้รับ แล้วคุณได้งานเยอะด้วย แล้วเพื่อนร่วมงานก็เอาเปรียบ แต่คุณก็บังเอิญช่วงเมษายนเนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยก็เริ่มที่จะเข้าใจคุณ จะทำให้หน้าที่การงานมีการผลักดัน มีการขับเคลื่อน อุปสรรคต่างๆ มันก็จะคลี่คลายลงได้นะคะ และถ้าสมัครงานไว้ก็มีโอกาสที่จะได้งานด้วยนะคะ สำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว ในช่วงนี้อย่าเพิ่งขยับขยายมากค่ะ ค่อยๆดูลู่ทางดูทิศทางไปค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องของหุ้นส่วน ทำให้ระบบการหมุนเวียนของเงินเนี่ยมันสะดุดติดขัดนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการใส่ร้ายป้ายสีของคู่แข่งขันอีก ในช่วงนี้จะเป็นเรื่องของการค่อยๆขยับ ค่อยๆดูทิศทางดูเรื่องของความผันผวนทางเศรษฐกิจก่อนค่ะ และโอกาสข้างหน้าเนี่ยก็มีเกณฑ์ว่าชาวราศีเมถุนจะขยับขยายเรื่องของกิจการนะคะ ดูเรื่องของการเงินกันค่ะหกดาบค่ะ หกดาบการเงินนี่เขาบอกว่าลดรายจ่ายที่ฟุ่มเฟือย เพราะช่วงเนี้ยบางทีจะต้องมีเกณฑ์ที่ต้องเสียเงินอยู่เรื่อย การเงินรั่วไหลนะ แต่ชาวราศีเมถุนก็ฮึดสู้เหมือนกันนะคะ มีเรื่องของรายได้เข้ามา แต่ก็มีรายจ่ายกับเรื่องของบริวาร แล้วก็ใครที่จะทำธุรกิจเนี่ยก็ยังเครียดๆกับเรื่องเครดิต เรื่องของการที่จะนำเงินไปไปลงทุน แต่คุณก็มีคนอุปถัมภ์นะคะ มาดูเรื่องของรายรับและก็รายจ่ายค่ะ คุณมีรายได้เข้ามาจากเรื่องของการติดต่อหรือค่าคอมมิชชั่น ใครที่สมัครงานไว้หรือการทำงานเนี่ยพอได้สำเร็จเรียบร้อยเนี่ยก็จะมีขยับเงินเดือนขยับรายได้ขึ้นมา ถ้า